อนหรือเปล่าครับ เออ ว่าไงลูก <laughs> อาปันปัน อาปันปันครับ ง่วงหรือเปล่าหนูง่วงหรือเปล่าครับ ง่วงไหมลูกหืม ง่วงไหมลูกนะ หนูง่วงนอนหรือเปล่าลูก นะ ง่วงไหมลูก เออ หิวนมไหม หนูหิวนมหรือเปล่า หิวนมหรือเปล่าครับเออ หิวไหมลูกอืม หิวเหรอ หิวไหมลูกเออ เออลูกเนาะ เออ หิวไหมล่ะ เออหนูหิวไหมล่ะลูกอืม หิวหรือเปล่าลูกอืม เอา เนาะ หิวไหมล่ะลูกอืมเออ หนูเมื่อยไหม ปันปันเมื่อยไหมครับ ปันปันครับ เมื่อยไหมลูกเมื่อยไหม ฮะ เมื่อยหรือเปล่า <laughs> อะปันปันครับอะกุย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  อะเตะ ปันปันครับ แย่ตายแกแย่ตายแกโอ้ย เออ เออ ปันปันเอ้ยใครชื่อปันปันครับ อะน้องปันปันเหรอลูก ปันปันเอ้ย ปัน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 อยู่ไหนลูกเออ ปันปันเหรอหนูชื่อปันปันเหรอครับ น้องปันปัน ปันปันอยู่ไหนเอ่ยทางนี้ลูก ปันปันอย่างนี้ลูกเอ้ยอาจ๊ะอี นี่ยายอยู่ตรงนี้ ปันเอ้ยเอ้ยเอ้ย อาปันปันแหละ ว่าไงลูกอืม ว่าไงครับ เออ เออ ว่าไงอะลูกอืมหนาวไหมปันปันหนาวไหมครับ แล้วหนูหนาวไหมล่ะลูกอืม หนาวไหมล่ะลูกฮะ ปันปันหนาวไหมครับ ว่าไงอะลูกอืม ปันปันเหรอหนูชื่อปันปันเหรอลูกอืม เออหนูชื่อปันปันเหรอ อ๋อ หนูชื่อปันปันเหรอลูกหนูง่วงนอนไหมครับ ง่วงนอนหรือยังลูกอืม ง่วงนอนแล้วสิตาเยิ้มแล้วอ่ะ ง่วงแล้วเหรอลูกอืม กินนมไหม อืม ปันปันกินนมไหมครับ อาปันปัน ใครชื่อปันปันเลย ปันปันครับใครชื่อปันปันนะ หนูชื่อปันปันเหรอครับ ปันปันเอ้ยอาปันปันเอ้ย ทำอะไรอะลูกอืมทำอะไร ปันปันทำอะไรครับนะ ทำอะไรลูกหิวนมยังเอ้ยคือ หนูหิวนมหรือยังอะลูก ฮะไหนนมหนูอะอะ แล้วหนูหิวนมยัง อาจ๊ะอี หิวหรือยังอะลูกอือหิวยังคิ้วมันขึ้นขึ้นอยู่ปลายคิ้วอยู่ สองข้างอะอาจ๊ะอี อะปันปันเลยลูกหิวหรือยัง หนูหิวหรือยังลูกอืม อ่า หิวไหมล่ะลูกอืม หิวไหมครับ ปันปันหิวไหมลูกอืม ปันเอ้ย ปันเอ้ยหิวหรือยัง หนูหิวหรือยังอะลูกอืม อะคืออะคือ เป็นอะไรล่ะลูกอืม ฮะ อะไรอะลูก ฮะปันปัน อาจ๊ะอี
อย่าพูดอย่างนั้นสิคะพีท เราก็เหมือนคนคนเดียวกัน
ปันปันเอ้ย
ไม่มีฉัน
ปันปันเอ้ย ปันปัน อาปันปันเหรอลูกเหรอ หนูหิวนมหรือยังอะลูกนะ หิวหรือยัง หนูหิวนมหรือยังเออ หิวหรือยังอะลูกอะ หิวแล้วมั้งเออ เอาไหมลูก ไม่หิวเหรอลูก หิวไหมล่ะลูกเออ ยังไม่หิวเหรอลูกเหรอ เออเอ้ย เออ อืม